EP ที่ 2 แล้วนะคะ เดี๋ยว EP นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเช็คสถานะเปิดปิดเครื่องของตัว Hytera P50 Pro กันนะคะ ว่ามีวิธีการเช็คยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ EP นี้นะคะจะมาสอนเรื่องของการเช็คสถานะเครื่องเปิดปิดค่ะ วิธีการนะคะ ให้เราเข้ามาที่เมนูค่ะ จากนั้นนะคะเข้าที่แอป HyTalk ได้เลย จากนั้นนะคะให้เรามาที่ตรงไอคอนด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกเมนู Contact ค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาที่กลุ่มได้เลยนะคะ อย่างอันนี้เรามีแค่กลุ่มเดียวเราก็จะเลือกเข้ามาในกลุ่มนี้เลย แล้วจากนั้นกดคำว่า Detail ค่ะ เพียงเท่านี้เลยค่ะทุกคน สถานะนะคะหากเป็นสีเขียวนะคะ ก็คือเปิดเครื่องอยู่ แต่หากเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ ก็คือปิดเครื่องอยู่นั่นเองค่ะ เราสามารถแจ้งสมาชิกในทีมนะคะ ให้สามารถเปิดเครื่องได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน